และนี่คือผลลัพธ์ทันทีหลังจากแก้ไขปัญหาร่องใต้ตาฝั่งขวาเสร็จแล้วหนึ่งข้างค่ะ และด้วยเทคนิคของหมอส้มที่ Mudan Pavilion Wellness Center ได้ทำการรักษาไปจนถึง 4 ชั้นผิว ไม่ว่าจะเป็นกระดูกชั้นลึก ชั้นเอ็นยกหน้า ไขมันชั้นลึก รวมไปถึงคอลลาเจนผิวชั้นบน เจนได้ว่านะคะผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ใบหน้าทางฝั่งขวาทั้งหมดถูกยกกระชับขึ้นร่องแก้มก็ดูตื้นขึ้นทั้งที่ยังไม่ได้เติมเต็มด้วยฟิลเลอร์ค่ะ และด้วยเทคนิคของ Mudan Pavilion Wellness Center เราใส่ใจในความเรียบเนียนกริบในทุกมิติค่ะ ไม่ว่าคุณผึ้งจะมองไปทางมิติตรง มองขึ้นไปทางด้านบน มองเอียงไปทางฝั่งขวา ลองยิ้ม เจนได้ว่าใต้ตานั้นถูกเก็บอย่างเรียบเนียนกริบในทุกมิติค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ทันทีนะคะ หลังจากแก้ไขปัญหาร่องใต้ตาสีคล้ำใต้ตาของคุณผึ้ง เสร็จแล้วทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะประทับใจมากค่ะเพิ่งเคยฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกด้วยไม่เคยฉีดที่ไหนมาก่อน
ค่ะ
กว่าจะฉีดก็หาที่ฉีดเยอะมากหารีวิวเยอะมากพอดีว่าเพื่อนไปฉีดมาที่นี่ก็เลยดู รีวิวก็เลยตามมาค่ะแบบ
มาไกลจากชุมพรมาเมื่อเช้าเลยเหรอคะ
<laughs> มาใช่เพิ่งมาว่าถึงว่าเช้าค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็กลับชุมพรเองค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะน้องผึ้งค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่ทำเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บอาจจะเสียวนิดๆเพราะไม่เคยฉีดอะไรเลยค่ะ
ค่ะ นิดเดียว ใช่ค่ะเดี๋ยวถือว่าเก่งมากค่ะ ก็ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของร่องใต้ตานะคะ กับสีคล้ำใต้ตาก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอส้มนะคะ ได้ที่ Mudan Pavilion Wellness Center ได้เลยค่ะ